เบิ่งหาเบิ่งหา เบิ่งเบิ่งแบมือให้ระบาเบิ่งดูป้า เลือดจนว่าอันนั้นพี่น้องบ่ได้จะขายแนวใด
ถุงละ20,000
ถุงละ20,000โอเคมีสองถุงนี่บ่
จ้า
โอเคโอเคเอาอีหล่ะ เอา โอ้ยสบายดีสบายดีสบายด
สบายดีสบายดีน้องเอ้ยสบายีดี
หน้าใจกันนะ
เอ อ
คือเจ้าแตงโม
<laughs> อันผู้นี้เนาะผัวเราพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮานึกว่าได้ผัวเฒ่าซะดอกว่ายังหนุ่มอยู่เด้
ผู้นั้นเฒ่า
อ้าวพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดี ตอนแลงๆบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะโดยเบอร์สู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กับเบาลี่ยังอยู่บ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยพอดี <coughs> ย่างมาหาน้องเมย์เพิ่นกินนี่ คือว่ามีดบาดมือว่าซั่นจักสิไปเฮ็ดแนวใดอันนั้นน่ะบ่ แล้วก็เลยมา เบิ่งอันได้อยู่ในกินเพิ่นตอนแลงก่อนก็เพราะว่ามีทางอันยาเอื้อยเพิ่น เอื้อยใจดีเพิ่นฝากเงินไว้ให้เบาลี่อยู่ว่าจะ ไว้อัน ช่วยชูเรานี่แหละซื้อ เครื่องอยู่เครื่องครัวว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้ซื้ออันนั้นมาแล้วจำนวนหนึงเนาะ ซื้ออัน สังกะสีแล้วก็ ซื้อสาดที่หยังมาให้เราแล้วก็ตอนนี้ยังเหลืออันนี้แหละพี่น้องเอ้ยยังขาดหลายนะว่าง่ายๆครอบครัวเราก็ได้เนาะบ่ได้สิมาถามมันก่อนมีหยังกินแลงแล้วก็เพื่อเบิ่งมีร้านคงร้านค้านำนี่อยู่เพื่อจะได้ซื้อหันซื้อนี่ให้เราหั่นน่ะพี่น้องก็มี ใช้อีล่ะ สบายดีล่ะ
สวัสดี
ใช้เป็นหยังเป็นหยังน่ะเบิ่งหา โอ้ยนอ
พาแตงโม
ผ้ามักแตงโมแตงโมน่ะบ่าวให้ฮะ
โดย โดย
ไปผ่าจังได้กระดกกระโดดแท้ <laughs> เข้าเลิกบ่หั่น
ขอเลิก
พี่น้องเอ้ยสบายดีแม่พูดสบายดีสบายดี
สบายดี
ใช้มักโมได้กินแล้วมักโมฮะ
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
โอ้เบิ่งชูมาเบิ่งใหม่ดู เบิ่งมือนิ้วมือเจ้าน่ะ
อะไร
พี่น้องเอ้ยบาดเข้าเลยเอายังมัดอันนั้นน่ะ
เอานั่นแม่เอามา
ต้องเอาใบเทิร์นแล้ว
เอายาสูบ ใส่ยาสูบ
ยาสูบบ่
โดย
เช่าบ่
บ่ได้เช่ามาใครๆนะ
เคยใช้บ่
เคยใช้
พี่น้ำได้ยังกินแรงขนาดน่ะ
กินแต่
แต่เฮามาให้ผู้
โดย
เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
<laughs> มาลงมาพี่ฉลาดลงมาพี่มาลุมพี่เจ้าน่ะมาลงมานำนาบ่าวพี่เร็ว พี่น้องไอ้ตายเกลียกินผ้าโม่จนว่า อันนั้นจนว่าเลือดออกเบิ่งหาเบิ่งหา เบิ่งเบิ่งแบมือให้ระบาเบิ่งดูป้า เลือดจนว่าอันนั้นพี่น้องบ่ได้ใกล้ดอกเดี๋ยวมันสิติด เจ็บบ่เป็นจั่งใดคือบ่ระวังแหน่เฮ้ย
เจ็บ
เอ้ย ไห้ซ้ำบ่หะ
ให้
ไห้
โดย
อ้าวพี่น้องน้องมีไห้แล้วบัดนี้ไห้หึงบ่
ห้อง
หึงไปเฮ็ดตอนใดไปผ่าตอนใดอะนะ
จะมากินี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางเป็นแท้บัดนี้อันนี้ บ่เป็นหยังระวังในเทื่อหน้าเด้อล่ะเด้อเข้าฮอดซีนผู้ได้หาเบิ่งนะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อืมๆ ปะเข้าร้านค้านำน้าบ่าวปะมานี่มาเบิ่งปิ้งไก่มียังอยู่บ่ปิ้งไก่เพิ่นเบิดแล้วบ่
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้ไปครับไปเบิ่งนำน้าบ่าวซื้อมาสู่แม่เจ้ากินแมลงไปใส่สังกะสีจะเก็บไว้ไสอีหล่ะ
อยู่เฮือน
เก็บไว้เทิงเรือนแหละ
โดย
โอเคโอเค พี่น้องเอ้ย ไปย่างไปก่อน หนาวซ้ำเกิบคือบ่ใช้เกิบน่ะ
เกอเอ้ย
เกิบให้เอื้อยแหละ
โดย
อันปิ้งไก่ยังอยู่บ่แม่ ตาย เรียบร้อยบาดนี้ เรียบร้อยร้อยเรียบ ห้านได้มีซะบัดนี้ หืม ห้านได้มีซะบัดนี้ฮะ
เฮาก็ฮู้กัน
ฮะ จะมีหยังได้กินหั่นน่ะเบิดเลยบ่
จ้ามีแต่นั่นไก่กระดูกไก่
มาเบิ่งดู
ก็ได้
อืม อืม เจ้าขายแนวใด
ถุงละ20,000
ถุงละ20,000โอเคมีสองถุงนี่บ่
จ้า
โอเคโอเคเอาอีหล่ะ เอา อืมเอาเมื่อเจ้าสิมื้อเฮ็ดได้กิน ฮะ
แมวแกล้ง
มื้อให้แม่เจ้าแกงโอเค
โดย
เพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วบ่ลีก็บ่เรียนแล้วพี่น้องบ่ออกแล้ว หาซื้อนำหมู่ใกล้นี่แหละให้น้องเพิ่นก่อนเนาะเอาเอื้อยอะ แม่ขอบใจขอบใจอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ
อ่ะไปๆๆเฮือนบัดนี้ไป มื้อให้แม่เจ้าแกงกินบัดนี้
โดย
อืม มื้อแกงกินแลงแกงสิได้อันนั้นกินพี่น้องเอ้ย อ๋อหนาวดีเด้นี่พี่น้องเอ้ย กระดกกระดอแท้นี่ ใช้เอ็นไผเจ้านั่นเด้
ไผเฉลยเซลอ่ะ
ไฟบ่ไฟจุเจ้าน่ะ
ไผจุ
เออเอาไว้ให้แม่ใช้แม่เจ้าอยู่หั่นบ่โอเค ไอ้ออกมาพี่มาชุมไฟสิบัดนี้ใช้หม้อนั่นเด้ เจ้าแกงใส่ๆล่ะ มาชุมไฟชุมหยังพี่แมวมันก็อะรุกกุกกัวอยู่พี่น้องเอ้ย
ละได้กันมาก็
เออ อืม หนาวแท้ๆได้ดีดออันนี้เนาะ
ก็ตรงนี้
มาแต่ก่อนนั่นรอบก่อนน่ะผัดอย่างฮ้อนอยู่เมื่อวานนี้ก็ยัง
ปองป้า
ฮะ
กระปองปลา
ปองปลาบ่น่ะ
โดย
เจ้าเฮ็ดได้เจ้าล้างก่อนให้ล่ะ
ล่าง
ฮะ พี่เรามองล่างเจ้าน่ะ ใช้น้ำคือบ่เห็นมีฮอดน้ำอีหล่ะ <laughs> ค่อยๆล่ะค่อยๆอยู่น้ำพี่น้อง ล้างเป็นอยู่บ่
เป็น
มันแสบมือเจ้าสิล้างได้บ่ล่ะ
<laughs>
บ่ล้างก็ได้ซั่นนางอย่ามาแสบมือเจ้า
แซ่บเอ้ย เบิ่งบาดมาเลย
บ่ล้างก็ได้บ่ล้างก็ได้อย่าละอย่าละเดี๋ยวให้แม่เจ้าเฮ็ดก็ได้แต่สุมมาสุมไฟพี่ไว้
แต่ว่าคำเออ
สุมไฟพี่ไว้ เอื้อยเจ้าไปไสซะ
ไปลิ้น
ไปเล่นแหละ
โดย
หรือว่ามีแนวกินอยู่บ่หรือว่าแนวใด
บ่มีนะกิน
สุมไฟไว้เท่านั้นแหละ โอเค พี่น้องเอ้ย ปึ๊บ หนาวแท้ๆเนาะ เอื้อยเพิ่นว่าไปเล่นติ
โดย
โอ้ ใช้สังกะสีเจ้าไว้ไสอ๋อไว้พี่เลย
โดย
<laughs> อันนี้มันลองเปิดมันด้วยล่ะใช้รีโมทมันอยู่ไส มันคืออย่างมืดแท้ หุงเบิดคืนบ่เอื้อย
โดย
หุงเบิดคืนบ่
โดย
ใช่นะ เอ้ โอเค ว่าสิบ่ได้เปิดแฟลช พี่น้องโอเคนั่งน้ำเมเจ้านี่ นอนน่ะบ่บักห่ำนั่นก็ได้
บ่
ไปเล่นแล้ว
อันนี้ผู้ใดอันนี้
อันนี้ผู้หญิง
อันไผอันลูกไผนะ
ลูกแม่เฮา
อันนี้ลูกเฮา
อ๋ออันตอนอ๋อแม่นแล้วแม่นแล้วลืมเลยครับบ่ลืมก็ได้ย้ำมาพี่นะมาใกล้เมเจ้า จักเดือนแล้วก็ผู้น้อยนี่นะ
5 เดือน
5 เดือน
เจ้าคลอดอยู่นี่เลยบ่ ได้อยู่ไส
ไป
อยู่บ้านนี่
ได้อยู่เฮือนหลังนี้บ่
โดย
โดย
บ่รีว่าคุ้นๆหน้าเราอยู่ได้เอ้ยนี่เจ้าเคยลงไปเชโนอยู่บ่
บ่
บ่ได้เคยไปไสจักเทื่อบ่
บ่ได้ไปเชออยู่แต่เฮือนนี่ล่ะ
เหมือนว่าเคยเห็นแล้วอยู่ซั่นดอกคนละคนซั่นเนาะเหมือนเคยเห็นอยู่ว่าแถวเชโนบ่แม่นเนาะ
บ่ได้ไปเชลออยู่แต่เฮือนนี่ล่ะ
เออเชโนนี่ก็บ่จักซ้ำบ่เคยไปจักเทื่อ
บ่บ่จักชวันก็เฮาบ่รู้จักมึงพิงก็เฮาบ่รู้จัก
<laughs> เมืองเพียงก็แต่ว่าเชโปนนี่ไปอยู่
ไปสิโปนนี่เลาะหน่อไม้
เออไปเลาะขายหน่อไม้อยู่
โดย
เออ
เลาะหน่อไม้ขายแต่ละไม้แล้วซื้อกินซื้อข้าว
เออ เออ
ปิงโนเกอร์
อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ย
นี่ยามนี้มันอึดแล้วหน่อไม้
บ่มีแล้วเนาะ
อืม
เบิดแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เออ มีแต่อันนี้แหล้วซื้อเฮาซื้อไปซื้อไก่น้ำห่านไปกินไว้แกงเด้อ
โดย
เออไว้แกงสู่กันกินพี่น้องเฮ็ดได้ได
โดย ขอบใจละลาย
มันบ่ อันนั้นแหละ มันเบิดเลยน้ำรถน้ำรางก็ได้บ่ได้ซื้อมาให้พี่น้องเอ้ย เออ แกงสู่ลูกสู่เต้ากินนี่แหละ หนาวเย็นแท้ๆเนาะ จักแผ่นอันนี้ถ้าผ้ากระจาดเจ้านี่
เย็น
จื้ออยู่บ่
ห้าแผ่นมาหกแผ่น
หกแผ่น
โดย
เออ
หกแผ่นแต่กระจาด
หกแผ่น เออเออห้าแผ่นหกแผ่น แต่บ่ได้ไล่เบิ่งอันนี้มันก็สองแผ่นแล้วนี่เนาะ
โดย
ด้านนี้สองด้านนี้ก็สิ สอง ด้านนี้สอง เทิงพุ่นอีกเด้มันต้องตากอีกยามฝนหั้นน่ะ เออเออเออ พี่น้องเอ้ยจั่งว่ากันตอนนั้นก็ได้ เออ อันมีดตัวใดมันบาดกินนี่
มีตัวนี้
โอ้ยบาดนี่แหละขนลุกนำเด้ ใช่หมากโมกินแล้วหมากโมฮะ
กินแล้ว
กินเบิดแหละแดงอยู่บ่นะ
โดย แดง
แดงอยู่
โดย
หวาน
หวานโพด ตาย พี่น้องเอ้ย บ่เจ็บปะโทบ่หั่น
เจ็บ
แซ่บ
เอ้ยขนลุกนำแหละ
<coughs>
<laughs>
เลือดหมด
โอ้ย ไปเทิร์นบ่น่ะใช่อีหล่ะ
เลย
เจ้าแกะเอาเฮ็ดหยัง
มามา
พอแล้วบ่คือบ่พันไว้
อืมอัดดะ
ให้มันแห้งอัดไว้ล่ะอัดไว้อัดไว้ให้มันแห้ง
มามามา
น่นยังให้แม่เจ้าจะไปแกะ แล้วบ่าวก็นึกว่าเจ้าสิแกะออก บ่แกะก็อย่า เฮาเลิกก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ต้นแล้ว
เออ
แสบโพดเลย
บ้านไหนสิบ้านไหนบ้านห้า
<laughs> พ่อเพิ่นมาแต่มื้อใดอันน่ะเอ้ย
จากยังมาเลยมันมา
มื้อใดเพิ่นมาแต่มื้อใดหั้นน่ะ
ยัน มืออื่น
เออ เออ
มันไปช่องปื้อโทร 50 เท่าละแสนส่งเงิน
ส่งมาส่งเงินให้เมียน่ะบ่เทื่อละ50,000เทื่อละแสน
โดย โดย
บ่ได้อยู่เราก็ได้เนาะ มาบ่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นจักละลาวมาละมื้ออื่น
มื้อน่ะสิมาบ่
โดย
อยากเห็นเลาอยู่เฮาก็ได้ มาบ่เคยเห็นจักเทื่อ อยากเห็นพ่อเจ้าอยู่
มื้ออื่นมาบ่าวก็มาบ่
มาลำบากมาอยู่
ยานมื้ออื่นนั่นแหละพ่อเฮามา
บื้นบ่
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ย เพิ่นเว้าภาษาลาวได้อยู่บ่ เว้าคือซุมเจ้านี่ได้อยู่บ่
บ่เป็น
ได้
เว้าบ่เป็นปานใดบ่
โดย
ว่าแต่เราเทิง
เว้าแต่ภาษาลาวเทิง
โดย
แต่ว่าเลาอายุหลายแล้วเนาะ
โดยอยู่หลาย
อายุหลายเติบแล้ว จักปีก่อ
โดย พ่อแม่เฮาตายแต่น้อยๆ แต่ชำลูเฮานี่ตาย
บ่อันผัวเจ้าหั้นนะจักปีวะ
ผัวเฮาได้30 ปี
ผัวปัจจุบันนี่ได้
บ้านนี่
บ่ผัวอันพ่อเจ้านี่ได้คุมื้อนี่ได้
นี่พ่อนี่พ่อนา
พ่อน้า
โดย
โดย
เจ้าว่าตอนนั้นคือว่าเป็นได้พ่อเฒ่าแม่นบ่
พ่อเฮาเฒ่านั้นเชอตายแล้วพ่อเฒ่านั้น
พ่อฮอลี่นั่น
พ่อลี่นั่นนี่พ่อนานี่
ตายแล้ว
พ่อน้า
โดย
เนาะพ่ออีหลีนั่นตายแล้ว
โดย
โดย ตายแล้วเอาอยู่บัดชลอยพ่อเฒ่านั่น เนี่ยได้ชาวปี
อันนี้น่ะประมาณ20 ปี
โดยมามันชุ่ง
คนตัวสูง
โดย
โดย
อ๋อเจ้าว่าเจ้าได้ผัวเฒ่าตอนนั้นน่ะเพิ่นตายแล้ว
เออ เขาได้มาเลยเลย
ผู้นี้บ่
หากมาเออ
มาเบิ่งขึ้นมาเบิ่งดูขึ้นมาเบิ่งดูฮะ อ้ายผู้นี้บ่ฉัน
โดย
พ่อเจ้านี่บ่พ่อเจ้าน่ะ
โดย
ขึ้นมานั่งนำกันแน่โอ้ยนึกว่าผู้ใดซั่นดอก
หาเพลิก็ไม่ได้ ชิบเช้าไปรับจ้างช่วยกิน
โอเค โอ้ยสบายดีอ้ายสบายดีสบายด
สวัสดีสวัสดีน้องเอ้ยสวัสีดี
น่าใจกันนะ
กินได้
คือเจ้าแตงโม
<laughs> อันผู้นี้เนาะผัวเราพี่น้องเอ้ย
โดย
เฮานึกว่าได้ผัวเฒ่าซะดอกโอ้ยยังหนุ่มอยู่เด้
ผู้นั้นเฒ่า
ผัวก่อน
เอาผัวก่อนนั่น โดย อันนี้ก็เอาฮักก็เอาหาเป็นใหม่ๆจะเอาผู้นี้ นี่แรงช่อยลูก ลูกกำพร้า นี่ก็ลูกกำพร้า
ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີແມ່ບໍ່ມີພໍ່.
ເຈົ້າຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນລະ.
ອາຍຸຊ່ຳກັນບໍ່ ຫຼືວ່າເຈົ້າຫຼາຍກວ່າບໍ່?
ເມຍຂ້ອຍຫຼາຍກວ່າ.
ຫຼາຍກວ່າ.
ຂ້ອຍບໍ່ມີແມ່ມີພໍ່ເດ້.
ໝົດ ຕາຍໝົດແລ້ວພໍ່ແມ່.
ເອົາເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ມີພໍ່ບໍ່ມີແມ່ຄືກັນ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເອົານຳກັນເລີຍ. ສູ້ທັງຫຼາຍລ້ຽງລູກນີ້ແຫຼະ ລ້ຽງພວກດ້ວຍມືນີ້.
ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດວຽກບໍ່ຊັ້ນມື້ນີ້?
ເຮັດ ເຮັດແຕ່ເກົ່າກໍເຮັດຢູ່ ເຮັດນຳໄອໂກຢູ່ເນາະພຸ້ນ ເຮັດອັນຖ່ານນີ້ແຫຼະ. ກອງພື້ນໃຫ້ລາວ ລາວຈ້າງກໍບໍ່ໄດ້ຖືກນະ.
50 ແສນໜຶ່ງ.
50 ແສນໜຶ່ງ.
ເອົາມາກິນ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຈັກມື້ແລ້ວຊະ?
ໂອ້ ກໍຫຼາຍມື້ແລ້ວນ້ອງເອີຍ ໄດ້ສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະຢູ່ພັກ.
ວານນີ້ມັນມາ.
ວານນີ້ມາ.
ຊ່ວງເຮົາມາຕອນນັ້ນນະໄປຢູ່ເນາະ ຊ່ວງນັ້ນບໍ່ເຫັນຊ່ວງນັ້ນ.
ອ້າຍໄປຕອນນັ້ນ. ໄປເຮັດວຽກນຳຈີນ. ກອງພື້ນໄມ້ວິກໃຫ້ຈີນ ຈີນໃຫ້ກອງ 80. ກໍໄລ່ເປັນກອງ ແຕ່ດຽວນີ້ບໍ່ມີໃຜ ຈີນກໍແລ້ວແລ້ວເດ້ ວຽກຈີນ.
ໂອ້ ອໍ ແຕ່ກີ້ນັ້ນເຈົ້າໄປກອງໄມ້ບິກໃຫ້ຈີນໃຫ້ນັ້ນ.
ແມ່ນລະ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນຢ່າຈ້າງແລ້ວບັດນີ້.
ຢ່າຈ້າງແລ້ວ ບໍ່ມີວຽກ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນວ່າເຈົ້ານັ້ນຈັກປີກ່ອນເອີຍ?
ນັບ 30 ພຸ້ນແຫຼະ.
ປະມານ 30 ປາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວເຈົ້າເດ້?
29 ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ກໍຫ່າງກັນບໍ່ຫຼາຍປານໃດເນາະ. ອັນເຈົ້າຊື່ຫຍັງເຈົ້ານະ?
ຊື່ບຽນ.
ບຽນ.
ໂດຍ.
ອ້າຍບຽນ. ແລ້ວຜູ້ນີ້ແຫຼະຊື່
ນຸ້ຍ.
ນຸ້ຍ.
ແມ່ນ.
ເອື້ອຍນຸ້ຍ ຮ້ອງຍາກແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ.
<laughs>
ອ້າຍບຽນ ເອື້ອຍນຸ້ຍ.
ແມ່ນ.
<laughs> ເປັນພໍ່ລ້ຽງຜູ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ລ້ຽງຜູ້ນີ້.
ເປັນພໍ່ລ້ຽງ ບໍ່ແມ່ນພໍ່ແທ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ພໍ່ລ້ຽງ ພໍ່ລ້ຽງ ຄົນໃນບ້ານນີ້ບໍ່ເຈົ້ານະ?
ແມ່ນ.
ຄົນຢູ່ໃນບ້ານນີ້. ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຄົນທຸກຄົນຍາກ ລູກກໍວ່າມາກໍບໍ່ ກໍຢູ່ນຳເມຍ. ໄປສູ່ເມຍ.
ມາສູ່ເມຍ ຢູ່ນຳເມຍ.
ແມ່ນໆ.
ເປັນລູກກຳພ້າລະກໍໄດ້. ແມ່ນ ຜູ້ນີ້ກໍກຳພ້າ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວມາຢູ່ນຳກັນ.
ຢູ່ນຳກັນ.
ຜູ້ນີ້ນະລູກເຈົ້າບໍ່?
ລູກຂ້ອຍ ລູກຂ້ອຍ.
ຜູ້ດຽວນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ສອງ.
ສອງກັບຜູ້ກໍອາຍ ຜູ້ຂີ້ດື້.
ອໍ ຜູ້ເດັກນ້ອຍນະ ຜູ້ຊາຍນະບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງຮູ້ແລ້ວບັດນີ້.
ໂດຍໆ.
ນ້ອງເມກັບນ້ອງເມີຍກັບນ້ອງລຸຍນັ້ນນະ ເປັນລູກພໍ່ກ່ອນ.
ແມ່ນໆ.
ຜູ້ນີ້ສອງຄົນນະເປັນລູກລາວກັບລາວນີ້.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ບັດນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ເຮັດອັນນີ້?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ອັນນີ້.
ໂດຍ.
ສັງກະສີເຮົາຊື້ມາ ເຮົາຊື້ມາຖືກບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ຖືກ ຖືກ.
ຍາວ ຄວາມຍາວມັນຫັ້ນນະ.
ຖືກ.
ເອື້ອຍເຮົານັ້ນແຫຼະ ນີ້
ນີ້ຂໍຂອບໃຈອ້າຍເອີຍ ເຈົ້າຊ່ວຍເຫຼືອຊ່ຳນີ້.
ให้อยู่ดีมีแฮงเทื่อหน้าให้ร่ำให้รวย
โดย โดยโดย
ให้กว่านี้อีกน้องเอ้ย
โดยโดยโดยและบัดนี้แหละเฮาอยากรู้ว่าอันผ้ากระจาดเจ้านี่จักแผ่น
นี่บ่
แม่นทั้งเบิดนี่
ทั้งหมดบ่
ถ้าสมมุติเฮาซื้อมาจักแผ่นเฮาสิซื้อมาถูกหั้นนะ
ประมาณคันชื่อหมดเลยประมาณ6แผ่นนี่แหละแผ่นใหญ่เลยเด้
มันต้องแผ่นใหญ่บ่
แผ่นแบบนี้แผ่นน้อยก็ได้มันชื่อแผ่นแบบนี้ก็ได้
แผ่นเก่าจะเอ็ดเฮือนครัวอีก
แผ่นเก่านี่สิเลิกเฮ็ดเรือนครัว
โดยโดย
โดย
แผ่นใหม่ล่ะสิ
อย่ามุงเฮือนไหม
มุงเรือนใหม่เนาะ
โดยโดยโดย
โดย
พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ขอบใจแล้วน้องเอ้ยได้ซำนี้แหละบุญทนา
โดย โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ให้เจ้าแหละให้อยู่ดีมีแรง
เอาไปไหน
เยอะ
พี่น้องเอ้ย
มาให้ได้เงินแสนเงินล้านน้องเอ้ย
โดยโดย ประมาณ6แผ่นบ่พอนะ6 แผ่น
6 แผ่น
พุ่นอีกเด้
อันนี้แผ่นใหญ่อันนี้ทางนั้นว่าเอาชักชีอัดก็ได้น้องเอ้ย
พุ่นอีกเด้ สังกะสีอัดบ่
โดยโดยโดย
โดย
อ๋อ
เอาสังกะสีเก่านี่แหละ
เอาชักชีเก่านี้อัดไว้
เออน้องเมย์ยังจักนี่สังกะสีเก่าบ่ล่ะ
โดย
พี่น้องเพราะว่ามัน แม่นอยู่ยามนี่ยามฝนพุ่นแหละ
แม่น
ซุมเจ้าสิอยู่บ่เป็นเนาะ
แม่น
ยามหนาวนี่ยังว่าโอเคมันบ่เปียกเด้
นี่
โดย
โดย
ก็มงนี่ก็อันนี้ข้อบ้านคนม่วง
โดยโดย
สิกชีนี่
ชักชีนี่ก็เขา ให้เลยเอ็ดเวทนำเขาแล้วเขาให้ชักชี
ไป อันเก่าบ่
แม่น
สังกะสีเก่า
ชักชีเก่า
โดย
สิเขามุงแล้วเขา
บุ
ป่าเชื่ออันนี้ข้อเบียนข้อ
ขอ
เฮาเฮอเฮา เสียวเฮาอย่ามุงเฮินเอา เขาเฮอ
พี่น้องเอ้ยเพิ่น ไปขอสังกะสีเก่านำเพิ่นมามุงนะว่าง่ายๆก็ได้พี่
โดยโดย
โดย
น้องเอ้ยเนาะ อยู่ไสเพิ่นขายผ้ากะแตะมีบ่อยู่ใกล้ๆนี่
อยู่ตลาด
อยู่บนโรงงานไอ้จอยเนี่ย งานเอ็ดอันนั้นขายน้ำ
โรงงานไอจอย
เออ
<laughs> เฮาสิจักบ่บัดนี้ <laughs>
อยู่อันนั้นโอ้ย
อย่าดอกอย่าดอกบ่เป็นหยังเด้อคันว่าฮั่นนั่นเฮาสิถามหาแต่บ่ได้ไกลบ่
บ่ได้ไกล
ออกไปนี่เลี้ยวไปทางนี้บ่
แม่นแหละ
เลี้ยวไปทางนี้
แม่น
โอเคโอเค
เห็นเขาขายน้ำ
<laughs>
เจ้าก็จักบ่
โดย
โอเคโอเคก็นั้นคันว่าบ่สิไปซื้อเดี๋ยวสิมารับเจ้าไปนำก็ได้
โดยโดย
โดย
พี่น้อง ก็อยู่กันนี้เนาะบัดนี้แหละ มื้ออื่นเจ้าสิไปไสซะมื้ออื่น
ใครวะ ได้ไปใช้อยู่เฮือน
อยู่เฮือน
ยังบ่ทันได้ไปยังบ่ทันมีงานเนาะ
โดย
คันว่าหมู่มาหาสิไป
ถ้าหมู่มาหาให้ไปเฮ็ดงานก็ไป
โดย
พี่น้องแลเสามันนี่เจ้าจะใช้เฮ็ดเฮือนเจ้าน่ะ
เช้านี่บ่ มีแต่
สิไปหาเอาบ่
แม่น
สิไปหาตัดเอา
ตัดเอา ขอเข้าก่อน
ไปหาขอนำเพิ่นก่อน
แม่น อยู่นี่ก็มีแต่ดินเก่าแหละน้องมีแต่น้องชื่อให้ดินนี่แหละอยู่ ให้เฮาดีใจดีใจย้อนน้องพวกน้องชื่อให้ดินอยู่แหละ
ทั้งบาบิลลี่น่ะเนาะ
แม่น
ทั้งบาบิลลี่ตัวน่ะซื้อพี่น้อง
โดย ธรรมดาก็โอ้อุกใจอุกแล้วอยู่ดินหมู่เลยนี่
ให้กับตลอด ให้เพลอก็อึดเพลอก็อึดทุกข์ยากอะไร
เขาไรนี่
<coughs>
เดียวกันเขาไรนี่
ทุกข์ให้ยาก เอามาใช้นี่ใช้นี่ก็ลูกก็พาเพลอหาเพลอก็ไม่ได้หาเพลอก็ไม่ได้
อยู่น้ำพี่น้ำน้องว่านั่นใช่ น้ำพี่น้ำน้องบางทีแม่ก็ตายปะ ลุงก็ตายปะ ในนั้นก็มันสิยาก แต่เก่าก็ลุงก็ยังแม่ก็ยังก็บ่มีไผจะไหล เดี๋ยวนี้
โดย
ทางผู้เฒ่าตายหมดบางทียังแต่ หนุ่มๆน้อยๆบางทีเฟดกันก็โอ้อยากไหลเลยนะ
แม่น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 
ผมอดในใจนี่แหละน้อง แล้วเบาดี คิดเอ็นและพวกไอ้เบาเล่และชื่อให้เด่นนี่นะ
บาบิลลี่
ดีใจนำแหละ ให้อยู่ดีมีแฮงแหละว่าบ่ลีเอ้ยเจ้าช่วยซำนี้ ให้มั่งหั่งให้มี
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้มาเจอทั้งพ่อเพิ่นเนาะได้ยินแต่เว้าได้เลย
โดย
แต่ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อเฮาละนึกว่าเจ้านั่นเป็นคนเฒ่าได้บ่แม่นเนาะ
ผู้นี้ว่าผู้ก้อนนั้น
แสดงว่าเฮาเข้าใจไปคนละทางซะ
โดย
แม่น
<laughs> เออ
อยู่นำเมียนี่ก็6 ปีนี่แหละ
อยู่กับผู้นี้ได้
แม่น
ได้แต่งได้แปลงครั้งนี้บ่
บ่
บ่ได้แต่ง
บ่ได้แต่งนะมีแต่ชู้ลาวนะ
มันชู
ฮักแพงกันซื่อ
โดย
แม่น
ๆเสี่ยวหยังแต่งเนาะ
จักเจ้าเจ้าละ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ชู้เลยแหละชู้เคยชู้ก็ยาแหละ
บ่เป็นหยังดอกเนาะแต่งบ่แต่งก็ขอแค่ให้ฮักแพงกันแล้วก็อยู่ร่วมกันได้แหละ
โดยโดย
พี่น้องเอ้ย5-6 ปีแหละ
แม่
ตั้งแต่ผู้นี้ยัง
ยังน้อย
เจ้านะเลี้ยงมาว่าง่ายกันเนาะ
แม่ค่อยนี่แหละเลี้ยงเขาได้ซำนี้
ยังน้อย ยังช้ำพุ่นขี้เดือน
มื้อแกช้ำผู้นี้ เอาไปไหนล่ะ
มาพี่ละมาพี่มาพี่น้องนางเอื้อยเพิ่น
นั่งเลย
อันจักปีก่อนเจ้าน่ะ
11 ปี
11
อ๋อก็ยังแสดงว่าเราเลี้ยงมาตอนผู้นี้นี่ประมาณ3-4 ปี
แม่นแหละ
ประมาณ30 ปียังน้อยๆนึง
ยังน้อยนี่
กินนั่นนี่เลยบ่น้ำก็ได้
แม่นแหละ ກະທົບກັບເຂົາໃຫ້.
ໂດຍ.
ເຮົາໄປຂາຍ
ຂໍແຕ່ພຸ້ນມ່ວງ.
ເຮົາໄປຂາຍອຽນເຈີເຂົາໃຫ້ເຮົາ.
ຂາຍອຽນ.
ໂດຍ ໄປຂາຍອຽນກັບແມ່.
ສະບາຍດີນາງ. ຜູ້ນີ້ບໍ່ພໍ່ເຈົ້າ? ແມ່ນບໍ່?
ຖ້າເບົາໄປຫາ ຖ້າເບົາໄປຮັບເຮົາໄປຕະຫຼາດ ເຮົາອາຖືເອື້ອຍໃຫ້ໄປປື້.
ກະຈັ່ງວ່າ ກະຈັ່ງວ່າ ຟັງເບິ່ງ ຈັກຊິໄດ້ພາໄປຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອື້ອຍຢາກໄປນຳບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ເອົາ
ເຈົ້າຈະຊອກເລີຍໄປ.
<coughs> ຜູ້ນີ້ກໍຕັ້ງເອົາບໍ່ລຸງ ຫຼືວ່າມັນລັກຢູ່?
ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ຕັ້ງໃຈເອົາບໍ່ ຫຼືວ່າລັກຢູ່?
ຕັ້ງໃຈເອົາ.
ຕັ້ງໃຈເອົາ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ພໍແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ນີ້ພໍແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ ບໍ່ກຸ້ມແລ້ວນ້ອງ.
ບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ບໍ່ໄຫວ.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄຫວ ຍ້ອນເຂົ້ານ້ຳຈຳປານີ້ແຫຼະ.
ເອີຍ.
ແລ້ວເລີຍກໍອຶດ.
ຫາຫຍັງກໍຄືຊຸມື້ນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ປາ
ເຂົ້າກໍໂລໜຶ່ງ
ເປະປຣີ
56.
ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ປາແຕງໂມ.
ເຂົາກ່ອນກັນໄປ 1 ລ້ານກໍໄດ້ຢູ່ ຊ່ຳ 4-5 ແສນ.
ປາແຕງໂມນະປາ ເປະໄປ
ດຽວນີ້ບໍ່ມີໃຜແກ່ໄມ້ໜຶ່ງ ອຶດໄປ ໝູ່ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາ.
ອາຫານແລ້ວມາເລີຍ ກຽດແຕ່ ໂອເຄ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ມີຫຍັງມີງານຢູ່ໃສກໍໄປ ເຈົ້າກໍໄດ້ເນາະ.
ໄປ
ໄປຄູ່ມື້
ໄປຄູ່ມື້. ພໍກ່ອນບໍ່ມີງານກໍແຍ່ອຽນໄປ.
ບໍ່ມີເຂົ້າຈະຫາແຍ່ອຽນ.
ໄປແຍ່ອຽນໄປຂາຍບັດນີ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນ ແຍ່ອຽນ ເມຍໄປຂາຍ ເມຍໄປຂາຍໄດ້ 60 50 ໄປຊື້ເຂົ້າໂລ.
ອຶດຮັບຈ້າງ ແຕ່ໄປແຍ່ອຽນ.
ໂລໜຶ່ງ 15,000 ແຫຼະ.
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈົ້າ ສອບໜຶ່ງກໍ 600,000 700,000 ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ສອບໃຫຍ່ກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂອບໃຈແຫຼະ ຊ່ຳນີ້ນ້ອຍຊອບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຊ່ຳນີ້.
<laughs> ອັນເຮືອນນີ້ເຈົ້າເຮັດເອງໄດ້ເນາະ ຖ້າສົມມຸດອັນເຮົາຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ມາໃຫ້ແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ຕ້ອງຈ້າງຊ່າງນະ ເວົ້າງ່າຍໆກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ລາວເຮັດເອງໄດ້.
ເຮັດຜູ້ດຽວກໍໄດ້.
ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍພໍ່ເຮົາເຮັດຜູ້ດຽວ.
ຜູ້ນີ້ບໍ່ ພໍ່ຜູ້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຜູ້ດຽວພໍ່ເຮົາເຮັດ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຄດອກເນາະ ຄັນວ່າມີຫຍັງມາໃຫ້ລາວ ແຕ່ວ່າໄມ້ອັນນີ້ນະ ມັນມີຢູ່ບໍ່ອ້າຍ ດຽວນີ້ ຫາໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ມີ ມີ ມີ.
ພໍໄດ້ຢູ່.
ພໍໄດ້ຢູ່. ຍັງກໍຊິຕັດຢູ່ ຕັດກໍພຸ້ນ ໄກພຸ້ນນະ.
ບໍ່ແຫ້ງ
ນ້ຳເຊພຸ້ນ.
ຜັກເຊພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຍັງບໍ່ແຫ້ງຫາ.
ໂດຍ.
ຍັງຫາງາມ
ໆ ເອົາງາມໆ ເອົາມາທັບເອົາເລີຍເນາະ ມາຕີເອົາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຕຳ ຕຳ
ເອົາຜ້າ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ໂອເຄ ຊັ້ນເຮົາໄປປະ ເມືອປະກໍໄດ້ບັດນີ້ເດີ. ມືດ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈນ້ອງເອີຍ.
ມືດຕື້ໆແຫຼະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ຂອບໃຈຢູ່ດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍນ້ອງເອີຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈຄືກັນ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈ.
ສາທຸ.
ໂດຍ ມື້ໜ້າມື້ໃນ ບືນນີ້ແຫຼະ ຊິເຈີກັນຢູ່ດອກ.
ໂດຍ.
ຊິເຂົ້າມາຢູ່.
<laughs> ມາອີກລະ ເອົາໄມ້ມາໃຫ້ອ້າຍບັດນີ້. ເອີຍ ນັ້ນບາດມືແຫຼະ ອັນນັ້ນກໍໄດ້. <laughs> ມີແຕ່ ຫາ
ພາແຕງໂມ.
ນີ້ນະ ມີແຕ່ໄກ່ນີ້ ນີ້ ອີຫຼ້າໄປລ້າງເດີ ລ້າງໝໍ້ແລ້ວເຈົ້າແກງສູ່ພໍ່ສູ່ແມ່ກິນເດີ. ແກງເປັນບໍ່ໄກ່ຫະ?
ເປັນ.
ແກງເປັນຢູ່ບໍ່? ແຊບຢູ່ບໍ່?
ໂອ້
ຮະ?
ແຊບ
ແຊບ. ເອົາ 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 ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຄືກັນ ຂອບໃຈຄືກັນ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ມາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ຜູ້ເພິ່ນເບິ້ນລົດຫຍັງຊະທາງໃນ. ໂອ້ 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 ມືດນີ້ລໍໄດ້ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວລີເອງ ເອົາເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິໄດ້ເຈີພໍ່ນ້ອງເມເພິ່ນ ເພາະວ່າຍັງໜຸ່ມຢູ່ລາວກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າກໍໂອເຄຢູ່ ຖ້າມີເຄື່ອງຂອງອຸປະກອນໃຫ້ລາວ ກໍໃຫ້ພໍ່ລາວເຮັດເອງ ກໍຖືວ່າເຮັດໄດ້ ເປັນພໍ່ນ້າພໍ່ລ້ຽງລາວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ລາວເຮັດເອງໄດ້ວ່າຊັ້ນ ກໍຖືວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງຍາກຈ້າງຊ່າງໃຫ້ລາວເຮັດເອງເນາະ ປັບປຸງເອົາ ໂຕໃດມັນງາມບໍ່ງາມກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພາບກໍຄືພີ່ຄືນ້ອງເຮັດໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊີວິດຄອບຄົວລາວກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວລີກໍຖ່າຍພີ່ນ້ອງເບິ່ງເລື້ອຍຢູ່ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ກໍທັງເຫັນທັງພໍ່ລາວເນາະ ກໍໃຫ້ພາບມັນບັນຍາຍເອງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວລີເອງລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນ ພ້າວເມືອເຮືອນເມືອຊານເມືອຫໍພັກກ່ອນ ບັດນີ້ໜາວແທ້ໆເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປເລີຍເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເດີ ຍາມຄ່ຳຍາມມືດເນາະ ໂດຍ.